กับน้องสายเนาะสองคนเด้อเป็นหนักเป็นหนักนะสองคนเนาะใครคือกันเดี๋พี่น้องไปแต่พี่นวอาเสียงรำหนึ่งแลเสียงร่ำวนเนาะไปไปที่ตอนนี้กำลังเลื่นทางพี่น้องจะไปเข็่ยมข้องบรรยากาศไปส่งบรรยากาศยามแรงเด้อะมืนแบอยู่ที่เข็่ยมข้องนครหลวงเียงจันทร์ ถไล่าย์นะตอนนี้ตอนเป็นเวลาค้ำเนาะเวลาเกี่ยวเลิกเลืกงานได้บรรยากาศกลางเมืองพี่น้องขี่รถตีดเนาะรรค่อนข้างลำบ,บากนหน่อยนึงคือบ้านเราเนาะนี่ โอเคโอเคน้องสายผ่าเลาะมันนี้เนะาะผ่าเลาะผ่าเลาะเบิงบรรยากาศอยู่ในเมืองเพียงตอนคลายคับลงแรงบรรยากาศกันสาตั้งจากพานเขาไล่พี่น้องเนาะเอาพี่นอ้องฮอสเข็มค้องเด้อนี่วาเสียง มากับน้องสายเนาะล้อบรรยากาศทางนั้นทางไทยเด้อทางนั้นประเทศไทยเนาะบรรยากาศงามแดงเด้อบรรยากาศงามแดงโอ้งามเลยบรรยากาศงามแดงดีแม่ก่อนลวกเบียงจันพี่น้องทางนั้นประเทศไทยเนาะทางนั้นประเทศไทยทางมีลาว มาชมบรรยากาศพี่น้องจุดนี้เป็นจุดเป็นไข,ขน่เคืองเนาะเป็นไข,ข่เรืองไลยเนาะไข่เรืองนุ่งเสือา้าต่างต่างในเรือก็มีจอดรถจักกกอนบน่บนบ่นจอดรถจกักเนาะมาเด้อส่วนนี้เป็นส่วนจอดรถจกักเนาะเกี่ยมที่พาพี่น้องไปลไเลาะในเขตเขาเจ้าไข่เรืองพี่น้องนี่ทางนี้เนาะทาคือทางนี้ การฝากรถเนาะใจขาฝากรถก่อนจริงสิเขา,นขาเนาะเพราะว่ารถเขาปะแล้วเป็นั่นป้าทางนอกบัได้ที่จอดรถจะไปพี่น้องบ้าเสียงบ้าเสียงมาบูมีอันบูมีแมสเนาะได้มาซื้อแมสเนาะเพื่อนใครแมสดูเทนี้เนาะใจเด้อซื้อ่วยใจจัดไปพี่น้องไปเลาะอยู่ในหานเสือผาหรือว่าหานไข้เคื่องต่างๆไปอยู่ในแข็มข้องเนาะเป็นโซนโซนไข้เคื่องพี่น้อง ลูกค้ากําลังมาล่าพี่น้องกาลังมาล่าซื้อเรื่องเขาจัดฮานี่ฮานน้อยพี่น้องเต็นน้อยเนาะเต็นน้อยจัดแต่ว่าจัดงามบรรยากาศยามแรงพี่น้อง่คยเขื่องคือคืนเนาะอยู่ที่เข็มคล้อง,อง mm hmm. ไปเบื้องส่วนเครื่องลิ้นไปพี่น้องไปเบื้องส่วนเครื่องลิ้นเดอ้อวันนี้เนาะ ก็ดูน่ะใส่ปลาปิดปากระยะห่างเนาะเพื่อก็ยังมีระเบียบพี่น้องเนาะเพื่อก็ยังมีระเบียบเพม่อนหามอยู่เนาะก่อนจะเขาลิ้นบรรยากาศยามแรงเด้อโอ้เป็นการไส่เล็กเองเนาะบรรยากาศยามแรงเนาะเปาเสียงมาทีเข้มข้องพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเนาะเครื่องลิ้นไล่แนวไป ถึงดินมวนสดชื่นเนาะพี่น้องห้องนั้นก็คือห้องไทยเดอ้อมากับน้องสายเนาะสองคนเดอ้อเป็นหนาวเป็นหนาวะสองคนเนาะไทยคือกันเนาะพี่น้องไปเดี๋ยวยม,มาเสียงรำหนึ่งเราเสียงร่ำวนเนาะไปไปเที่ยวไปสุมในบรรยากาศเนาะพี่น้องเนี่ยงามเนาะหลายคนหลายคนคึกคืนเนาะพี่น้องมวลมวนซื่นคึกคืนหลายเนาะ บรรยากาศแคมข้องยามแรงพี่น้องมวลซึ้งคึกคืคนเนาะเรื่องกั้นไข้เครื่องไข้ข้งของต่างๆก็มีลายเด้อเครื่องลิ้นเนาะลายแนวเครื่องลิ้นไประเภทเครื่องลิ้นเนาะงามไปซัดกุบเป้า,าพัดว่าเสียงจะไปซัดกุบเป้าเราเบิง่งเนาะวะจืดวึกบ่ไปลงถือ บรรยากาศมวลคือคืนพี่น้องอยามแรงเนาะเขาจะเอาไข่เครื่องไข่คล้องโอ้สัตว์ปุกเบ่ากินนในบ้านกันบอกอใช่เป็น,นยังสามดอกแค่พัสามดอกห้าพันเป็นว่า,า 5, ว่าเจ๊ก็เคยเฮ็ดแต่ปุมเปาเนาะแต่ตอนนี้สมัยสมัยก่อน่าอา่าคคยลองเมืองซีมเมนต์ปะ ลองได้เอเลยดิลูกมีดเป็นอย่างดีเอาลูกที่สองมด้วเอาเลยเด้อบันนี้เด้อบั้ลองเด้อาสิเทจักกเอาไรก็ได้เนาะเอ้ลูกีเดงเท้ năm ngàn bong nè năm ngàn à tiêu người đó năm ngàn đâu vậy nhăng như này cơ nhăng xài sát đây bên đi đưa, vừa vừa kia nè, mười hai ngàn đấy cái bong điếu xong à, ờ, เก่งไลยเอาเด้ยพี่น้องพี่น้องสาวพันกีบได้แต่ซองปองเด้อเอาเลยมาไอเจ้านี่กระดานสิบพันได้ซองปองพี่น้องไปได้แต่นะไปบนไม้ บรรยากาศเนาะมีล่เครื่องลิ้นล่ายางพี่น้องในตอนนั้นตอนคล้ายแรงเนาะบรรยากาศปุ้มเปาก็มีล่าเนาะมีล่ายางเครื่องลิ้นลายแนวนะพี่น้องพี่น้องมาเห็นปิงโก้เนาะเห็นแต่เห็นปิงโก้นะมือแรงเขาจังลิ้นต็อย่างบบราลิ้นเนาอยามี้เนาะ ปิงโก้สดใสเพื่อนวะเนี่บ้าเสียงมักเบื้องทางเพื่อนไล่สดเนาะปิงโก้สดใสเนาะนี่อ่าเดี๋ยวน้องมือแรงยังจิเปิดบ่ปิงโก้เนี่มือแรงยังจิเปิดล่าสาวเขาเคยเห็นเจ้าไล่สดอยู่ตลอดนี่เนาะเบื้องดำไล่สดอยู่ตลอดเนาะแต่ว่ามาเห็นคนตัวจริงเนาะบรรยากาศสดคึกคืนพี่น้องเนาะมือแรงคนจิง ทศนาบ่าวคบบ่งจ้อนนะพี่น้องน้ออยู่ในเข็มค้องบรรยากาศคึกคืนเนาะส่วนนี้เป็นส่วนเครื่องลิ้นของซุดไส้ส่วนไรเนาะมุมนี้ก็เป็นมุมที่งามพี่น้องเนาะงามสวยงาม ได้เดอ้อเนาะเป็นครับสุดๆเลยพี่น้องเนาะได้เป็นไกล้จดรับแล้วพี่น้อง พี่น้องไปเบิ้งโซนค่ายของกินเนาะโซนนี้เป็นโซนค่ายอาหารการกินไปไปเบิ้งลองเบิ้องเ่างนาะไปซื้ออันอันเลยก,กินเนาะพี่น้องลองเบิง้งเนาะโซนนี้เป็นโซนค่ายของกินปิงจีเครื่องดื่มต่างๆพี่น้อง หนูไล่แมวเนาะอันนี้คือเมียงว่ะกินเมียงนี่ลองบอกอันนึงแจ็คพัานนะนี่สิบซองผ่านอันนึงสิบซองผ่นกีบเนาะคันได้เป็นเงินเงินไทยนี่ประมาณแจ็คบาทเนาะประมาณสิบสิบสิบใบบาทน,านี่เนาะเอันนึงไหมพัดขี้แต้มมัหยามไปพงศาลีเนาะเอาตัวนั่นเนาะ นี่แม่นเลยคำละอคำนหนึ่งคำละ่คำคำนึงมาหรือว่าเป็นคำเลยเนาะสามผันกิจอ่าประมาณประมาณสิบสิบบาทเนาะเปดบาทเก้าบาทสิบบาทประมาณนี้นะตนี้นะถ้าไรเป็นเงินไทยนะเ,นเอาจากอันพันเอาไปซิมแล้วเมืองเนาะ สามีสามีสาวฮาันกิบนสาวาันกิบสาวห้าพันกิบ็มีตัสาา้าเนียมะม่วงกอเนาะัน้มม่วงก็มีนเนาะเนียวมะม่วงได้ไล่แนวแหละห,หิวห,หิวเกือบนัก <laughs> อาจะ,ะไปกิน,นนั่นเลยนังไล้ไหมนนังสกกอนลบนเสื้อผ้าก็มีนะส่วนนี้เนาะส่วนนี้เป็นผ้าเสือ้อผ้า เสียงที่มาลืมนำเย็นเราพี่น้องคือสาเกียวนั่นเองเนาะกำลังฟองหนึ่งก็คือประมาณ7,000กีบถ้าไรเป็นเงินไทยก็คือประมาณอยู่10บใบบาทนี่แหละเนาะได้วเนาะหนะึน่งจอกเนาะพอเสียงจะกินนำสาเขียวน,น,ออนี่เนาะเอออันนี้เล้วเจ็ด0ันกีบ อานเพื่อนมีมีไข่ลวกเนาะไข่ลุกไข่ลุกก็มีเป็นฮานตั้มมีตั้มไล่ย,ย,ย่างพี่น้องบรรยากาศต้อนขำเนาะพี่น้องคนไล่ <c oughs> ลลลใช่ซอแดดปะเรนเห็นแล้วไรนเห็นเลยคนเลาะไล่เท่าไนบ้านเนาะพี่น้องเนาะ <c oughs> <c oughs> พี่น้อง EP นี้เบาเสียงจะจบคลิปเนียงเท่านี้เนาะแล้วอย่าลืมไปกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิป EP ต่อไปเดอ้อพี่น้องยังมี EP ไล่์นลเนาะนอขอบใจไป bye b ขอบใจหะลายเด้อ b ายบาย